ครับ
แล้วว่าราการเลือกตั้งนายกเหรอเป็นไง
ใกล้สิใกล้สิเลือกตั้งแล้วครับ ผม
เออก็พร้อมสู้พร้อมพร้อมสู้เต็มที่
ครับครับครับ พร้อมสู้ครับ พร้อมสู้ครับ
เปิดรับสมัครหัวคะแนนหน่อยยัง
หัวคะแนนบ่อึดครับอยู่แถวบ้านครับ
บ่อึดแม่นบ่บ่อึดแม่นบ่
ครับครับบ่อึดบ่อึดครับคือคือว่าผมก็ลงพื้นที่ตลอดครับครับ
อ๋อ อ๋อลงลงพื้นที่นี่คือลงลงพื้นที่เอ่อใส่เบ็ดกบบ่หรือไง
ครับ ไป <laughs> ลงพื้นที่ไปหา ไอ้ไปบ้านนั้นบ้านนี้ครับไม่มีว่างจุดไว้ครับว่างจุดไว้ครั้บ
โอ วางจุดไว้
ว่างต้องว่างจุดครับ
วางจุดนี่มึงวางคือแบบใด
<laughs> ว่างระเบิดครับ
<laughs> วาง วางถุงขยะบ่
<laughs> ระเบิดตามจุดครับ
นโยบายแบบใดนโยบาย
<laughs> นโยบายบ่ครับ
เออเฮาสิพัฒนาหมู่บ้านเฮาเป็นจังไดตำบลเฮาเป็นจังได
ครับ หนึ่ง
อืม
เอาถนนก่อนครับ
เออถนนถนนสิโกงว่ามันสิโกงกินอ่าอ่างบของบ่
ครับ บ่โกงครับตามสเปคครับ
ตามสเปคบ่
ตามสเปคครับ
สเปคหมดเลย
บ่ลดสเปคครับ
บ่
ครับครับครับ
บ่บ่โกงเลยเนาะ
ครับถนน
อ๋อส่วนงบมาล้านหนึงเนี่ยนายกมอเตอร์เวย์สิกินอยู่ประมาณเท่าไหร่
นายกมอเตอร์เวย์สิเพิ่มขึ้นให้ครับอีกล้านหนึ่งครับ
โอ้โห อีกล้านหนึงเลยโอ้โห
เออเป็นการซอย ซอยพัฒนาหมู่บ้านเฮาครับ
โอ
ไห้นๆที่ได้ไอเป็นนายกแหละครับ ผม
แบบนี้มันก็สุดยอดเลยแล้วแบบนี้
ครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มงบมอเตอร์เวย์บ่กินบ่กินงบครับ
มันอายๆก็เลือกตัวได้แนวนี้เออเออไอเดียความคิดดีเว้ย
ครับ ครับ ครับ
ควร
หาอาชีพเสริมให้
ควรได้เป็น
ไอ้นี่ครับ หาอาชีพเสริมให้ครับ
เออ
อัน
เออ
ไอ้ชาวบ้านครับ
เออ
โดยการสร้างงานสร้างแรงสร้างงานครับ
เออ
หางานให้ไทบ้านเฮ็ดแต่ละบ้านในหมู่บ้านเป็นโครงการโครงการหนึ่งเออให้หมู่บ้านเสนอขึ้นมาว่ามีโครงการหยัง
เออ อ่า เอาเอาเป็นว่าก่อนที่ใส่งบลงทุนลงนายกอบตสิบล้านนี่ก็
ครับ
เดี๋ยวจอดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกูจักถ้วยเลยเด้อ
โอเคครับได้ครับสบายซ้ำก๋วยเตี๋ยวครับอ้าย